ผมมองว่า defect ตัวนี้มันเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็สาหัสสากรรจ์มาก ถ้าหากทาง Honda ไม่สามารถแก้ได้นี่เป็นผลเสียระยะยาวเลยนะครับ แบบนี้เลยปัญหาของมันเกิดขึ้นกับผมสองครั้งแล้วเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมมันไม่ควรจะเป็นอะไรประมาณนี้ไหมเออแล้วก็กดเข้าไป เนี่ยผมว่าพลาสติกตรงนี้มันอ่อนไปขอบคุณครับนี่ได้แล้วนะครับป้ายทะเบียนเราอยู่ที่ไหนนะพี่ที่ศูนย์
แก่นนครยานยนต์ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะ เป็นลูกค้ากัน
ครับ อันเรื่องเฟืองอะไรนะพี่
เอ่อมีลูกค้า complain ไปเยอะ ถ้ามีการแก้ไขหรือมีอะไรที่เป็นข่าวออกมาเดี๋ยวจะจาก
อืม
Honda เดี๋ยวเรียกลูกค้ามาแก้ไขอีกทีนึงเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับได้เรียบร้อยแล้วออกมาประมาณ สองสาม เดือน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider ไม่เจอกันตั้งนานนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ทำการรีวิวรถรุ่นนี้หลังจากที่ได้ใช้งานมันมาประมาณหนึ่งตอนนี้ไมล์ของมันก็จะเข้าสู่ สองพัน กิโลเมตรซึ่งผมได้ทำการไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งพัน กิโลแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากไฟล์ที่ผมถ่ายทำข้างนอกเกี่ยวกับการพูดถึงข้อดีข้อเสียของรถรุ่นนี้ ไฟล์ที่เกี่ยวกับข้อเสียหรือว่าข้อด้อยมันได้มีอาการแบบ error หรือว่าเสียงหายดังนั้นผมต้องมาถ่ายทำใหม่อีกครั้งหนึ่งที่บ้านนะครับถ้างั้นเรามาเริ่มในส่วนที่เป็นปัญหาหลักๆข้อแรกเลยดีกว่านะครับซึ่งข้อแรกนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากที่ในกลุ่มคนที่ใช้คลิกหนึ่งหกศูนย์ตัวนี้รับไม่ได้หรือว่ามันไม่โอเคเลยก็คือในส่วนของเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณภาพของพลาสติกที่นำมาผลิตเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเกรดอาจจะไม่ถึงในกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีอาการรูดนะครับหรือว่าสึกหรอผมมองว่า defect ตัวนี้มันเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็สาหัสสากรรจ์มากถ้าหากทาง Honda ไม่สามารถแก้ได้นี่เป็นผลเสียระยะยาวเลยนะครับควรจะออกมารับผิดชอบแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอะไรตัวนี้นะให้ลูกค้าได้เกิดความสบายใจนะครับลูกค้าเก่าก็ควรจะเรียกให้ไปเคลมลูกค้าใหม่ก็จะได้แบบเออไม่มีข้อเคลือบแคลงใจเนาะ โอเคนั่นก็คือข้อแรกข้อด้อยข้อที่สองของรถรุ่นนี้ก็คือในส่วนของระบบการสะเทือนทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับในส่วนของโช้คหน้านี่รู้สึกว่ามันจะแข็งมากแล้วก็ตอนที่เราขับขี่ไปแบบไม่ระวังแล้วก็เจอเนินหรือว่าเจอหลุมเนี่ยนะครับคุณจะได้ยินเสียงดังปักเลยนะครับคือไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าเสียงมันดังแล้วก็ไม่มีการซึมซับแรงกระแทกได้ดีเท่าที่ควรนะตรงนี้ต้องได้รับการแก้ไขนะครับใครจะไปอัปเกรดแบบใส่น้ำมันหรือว่าไปเปลี่ยนไส้สปริงอะไรก็แล้วแต่ สมควรทำนะครับตรงนี้ แล้วก็โช้คหลังนะครับนี่ หลักๆเลยถ้าหากใครจะซื้อรถรุ่นนี้มาเพื่อที่จะบรรทุกแฟนอ่ะหรือว่าพาพาแฟนเที่ยวหรือว่ามีคนซ้อนเอาง่ายๆ ควรจะได้รับการอัปเกรดนะครับเพราะว่ามันแข็งมากไม่มีการ ซับแรงสะเทือนได้ดีเท่าที่ควรนะครับคือมันมันกระเทือนอะเนาะดังนั้น ใครซื้อรถรุ่นนี้มาแล้วก็คิดว่าจะใช้ กับคนรักคุณควรจะเปลี่ยนนะครับซึ่งมีโช้คหลายๆตัวที่เขาออกแบบมาเพื่อรุ่นนี้แหละนะครับลองไปดูเนาะผมเห็นว่าเป็นไอเทมที่ควรจะเปลี่ยนนะครับสำหรับระบบการสะเทือนหน้าหลังเนาะในส่วนของข้อที่สามที่เป็นข้อที่ผมไม่ชอบเอาซะเลยก็คือเรื่องของเบาะนะครับนี่ เบาะตัวนี้ ดูเลยนะครับ สังเกตนะว่ามันจะมีการให้ตัวเยอะเกินไปหรือว่าการขยับเขยื้อนได้เยอะเกินไปนะครับ แบบนี้เลย ซึ่ง ปัญหาของมันเกิดขึ้นกับผมสองครั้งแล้วนะครับสังเกตตรงนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า พลาสติกตรงนี้บูบี้ยับเยินนะครับ เพราะว่าเกิดจากการงัดแล้วก็ซ่อมพยายามซ่อมของผมเองนะ คือเวลาที่เราอยากจะปิดเบาะซึ่งบางครั้ง การเคลื่อนไหวได้มากขนาดนี้มันอาจจะไม่ตรง อาจจะขยับมาด้านนี้ทางด้านขวาหรือด้านซ้ายเยอะเกินไปไม่ลงตรงร่องกลาง มันจะทำให้ ไอ้ล็อกตรงนี้นะครับมีปัญหาคือไอ้ตัวเดือยล็อกตรงนี้มันจะถูกกดลงไปแต่ว่า มันจะไม่ล็อกนะครับ เวลาพลาดทีเนี่ยไหนเห็นไหมฮะนี่เห็นไหม มันให้ตัวเยอะเกินไปสังเกตไหมครับ มันไม่ควรจะเป็นอะไรประมาณนี้ไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย วางมาปกติเนี่ยเห็นไหมมันเกยฝั่งนี้เห็นไหมครับ เออ เราเป็นผู้ใช้รถเราไม่ควรจะต้องมาระมัดระวังกับอะไรที่เป็นดีเฟกจากโรงงานอะไรขนาดนี้นะครับใช้ก็ใช้เลย เนาะ ประเด็นข้อต่อมาก็คือข้อที่สี่นะครับที่ผมรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่และอาการนี้จะเกิดประมาณสักสักช่วงประมาณ หนึ่งพัน โลเป็นต้นไปนะครับมันจะมีเสียงสายพาน สายพานตีกับแคร้งนะครับเสียงดังมาก และก็มันจะเกิดตอนที่พวกเราออกตัวนะครับขับออกตัวไปพอขับเร็วขึ้นเสียงก็จะหายไปนะครับเสียงสายพานตีแคร้งดังดังมากเลย เนาะตรงนี้ก็ถือว่า ไม่โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงนะ แต่ว่าก็ต้องไปปรึกษาช่างนะครับว่าควรจะทำยังไงแล้วก็เป็นแทบจะทุกคันนะครับอาการนี้เนาะ ในส่วนของข้อต่อมาเดี๋ยวเราก็ move มาตรงนี้เลยนะครับข้อที่ห้าคือ พลาสติกตรงใต้เบาะนั่งนะครับ มันมีอาการที่เผยออกถ้าหากเราเอาใช้เท้ากดมาตรงแผ่นฝาปิดแบตเตอรี่แรงๆหรือว่าธรรมดาก็ไม่ต้องแรงก็ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอาการ กดลงไปนิดนึง นี่เห็นอะไรไหมฮะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เออแล้วก็กดเข้าไป เนี่ยผมว่าพลาสติกตรงนี้มันอ่อนไปมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับ รถที่ คนใช้เยอะขนาดนี้นะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูนะฮะผมกดเท้าลงไปนิดเดียวนะครับ เนี่ย ออกมาอีกแล้ว นี่ ควรจะได้รับการปรับปรุงนะพลาสติกชิ้นนี้แต่ถ้าหากใครไม่ซีเรียสอะไรก็โอเค ผมก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าเวลาสังเกตเห็นแล้วมันน่ารำคาญนะครับนี่ ใช้มือไม่เป็นไรอ่ะมือเป็นดี แค่ใช้มือกดก็ได้นะครับนี่ออกมาเลย นี่ โอเคประมาณนี้ในส่วนของข้อที่หกก็คือเรื่องของเบาะนะครับเบาะตัวนี้มองดูแบบเผินๆก็อาจจะดูสวยดีนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมันนั่งไม่สบายเนื่องจากตัวโฟมที่อยู่ข้างในหรือว่าฟองน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยมันอาจจะทำด้วยวัสดุที่ คุณภาพอาจจะไม่ดีมากนะครับซึมซับน้ำหนักไม่ค่อยดีถ้าหากนั่งนานๆก็อาจจะเกิดอาการเมื่อยล้านะครับผมก็ได้ลองแล้วสำหรับทริปที่เดินทางไกลๆนะครับ สองถึงสามร้อย โลเนี่ยเห็นผลเลยกลับมาบ้านนะครับปวดก้นนะตรงนี้ปวดจริงๆนะครับ อาจจะต้องทำการแก้ไขโดยการ เสริมฟองน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่จะทำ ใส่เจลอะไรก็แล้วแต่เนาะ ซึ่งควรจะได้รับการปรับปรุงตรงนี้นะครับเบาะนั่งไม่สบายเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับข้อต่อมาที่ผมเจอกับตัวเองนะครับนั่นก็คือปัญหาของเรื่องกุญแจนะครับบางจังหวะมันจะมีอาการเอ๋อซึ่งตรวจจับกุญแจไม่เจอถึงแม้ว่ากุญแจจะอยู่ใกล้ๆบางทีเนี่ยเกิดกับผมแรกๆปลดล็อกคอไม่ได้ในขณะที่กุญแจตรงนี้เออนานมากนะครับผมหาผมหาทางแก้ไขไม่ได้เลยซึ่งท้ายสุดผมก็ลองมากด ตรงรูปกุญแจนี่เห็นไหมฮะ ต้องกดค้างให้มันขึ้นสีเขียวนะครับ นี่ ประมาณนี้มันถึงจะจำกุญแจได้อีกครั้งนะครับ มันไม่ควรจะเออขนาดนี้เนาะ เออนี่ก็คือข้อด้อยที่ผมเจอสำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมีแต่ด่าด่าด่าหรือว่าติติติเดี๋ยวเราลองไปดูข้อดีของมันนะครับก็มีอยู่มีเยอะด้วยนะครับจากที่ผมได้เล่ามาก่อนหน้านี้เหมือนมันจะมีแต่ข้อเสียใช่ไหมครับรถรุ่นนี้มันไม่น่าซื้อมาขี่เลยใช่ปะไม่ใช่นะครับต่อไปนี้ผมจะลองเล่าให้ถึงสิ่งดีๆที่รถรุ่นนี้ ผมสัมผัสถึงนะครับอ่ะมันมีอะไรบ้างข้อแรกเลย เอาจริงๆอย่าบอกว่าข้อดีอ่ะอันนี้มันเป็นจริตของผมก็คือผมมองว่ามันสวยนะสำหรับรถรุ่นนี้มันมันโอเคสำหรับการออกแบบในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับโฉบเฉี่ยวลองดูไฟหน้านะครับนี่ ดูแล้วกัน ไฟหน้าสวยนะครับเปิดไฟหน้าแจ่ม ไฟหน้าโดดเด่น ไฟหน้าโดดเด่นโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟ แอล อี ดี แบบ Daytime Running Light ยาวยิงยาวมาอย่างนี้ ดูสวยงามเลยนะครับ ยามค่ำคืนนี่เห็นได้ชัดเจนเนาะ แอล อี ดี เต็มระบบถือว่าโอเค ก็เป็นว่าสวยไม่สวยก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลกันแล้วกันนะครับข้อดีข้อต่อมาที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเครื่องยนต์ของมันแรงแรงจริงๆนะครับเครื่องของตัวนี้ก็คือ อี เอส พี หรือว่าเป็น Enhanced Smart Power Plus แล้วคำว่าแรงของรถคันนี้มันเป็นแบบใดอ่า character ของรถคันนี้เครื่องยนต์ลูกนี้นะครับมันจะเป็นแบบที่ว่าเราเปิดคันเร่งตั้งแต่ต้นยันปลายรอบมาได้เรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแบบไม่ได้กระโชกโฮกฮากแบบว่าแรงกระชาก เราหงายไม่ใช่แบบนั้นนะครับ character ของรถคันนี้คือมันจะนุ่มแล้วก็ดึงเราตั้งแต่ต้นยันปลายไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็คือ มันเป็นข้อดีของมันนะครับ character รถคันนี้จะเป็นนุ่มๆแล้วก็ ไหลขึ้นไปได้เรื่อยๆ จนไปถึง top speed นะครับ top speed ของรถคันนี้เท่าที่ผมเคยทำได้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราวๆนี้นะครับสำหรับข้อต่อมาที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ถือว่าดีใช้ได้เลย ก็คือรถคันนี้มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีก็จริงนะครับ แต่ว่าประหยัดน้ำมันถ้าหากขี่แบบปกติที่ใช้งานโดยทั่วไป คือเอาแบบไม่ต้องปั้นขี่แบบใช้งานจริง จะเปิดคันเร่งก็เปิดจะเบรกก็เบรก จะชุดก็ชุด จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ต้นๆ อ่ะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ราวๆนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับรถคันนี้ถ้าหากคุณขี่แบบประหยัดสุดๆ ก็คือขี่ไม่เกิน แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ไม่ค่อยเบรกอะไรกับมันมากนัก น่าจะได้สัก ห้าสิบ ต้นๆได้นะครับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าทำได้ ผมก็เคยลองแล้วนะครับ ไม่ถือว่ากินน้ำมันอะไรเลย ถ้าหากเราใช้คันเร่งเป็นนะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ชอบมาก ใช้งานนานๆ ครั้งจะได้เติมนะครับ ถ้าใช้คันเร่งแบบเนียนๆนะโดยส่วนตัวแล้วรถคันนี้ตอนที่ผมใช้งานแบบสุดๆไปเลยก็คือออกทริป แล้วก็บิดหมดปลอกแทบตลอดทางนะครับ ขึ้นเขาจากขอนแก่นไปเขาค้อก็คือผ่านน้ำหนาว แล้วก็ไปขึ้นภูทับเบิกรถคันนี้กินสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ซึ่งถือว่าไม่ได้กินอะไรมากขนาดนั้นเนาะเพราะว่าผมใช้คันเร่งแบบสุดปลอกหมดปลอกไปเลย และอีกอย่างสำหรับข้อดีที่ผมจะไม่ชมไม่ได้ในรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือมันเป็นรถที่มีความคล่องตัวสูงมาก เนื่องจากน้ำหนักมันเบา เอาง่ายๆมันเบาจริงๆนะครับ เบาจนบางทีจะบอกว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียในตัวของมันก็ได้ เพราะว่าถ้าหากเราขี่ โดยการใช้ความเร็วสูงๆแล้วก็น้ำหนักมันไม่ได้หนักมากเนี่ยรถมันก็จะมีอาการแบบเออไม่นิ่ง แต่ว่ามันจะได้ความคล่องตัวนะครับ คือถ้าหากคุณเอาไปใช้ในเมืองรถคันนี้ ถือว่าซอกแซกได้ดีเพราะว่าน้ำหนักมันเบานะครับ คล่องตัว ดังนั้นก็เป็นทั้งข้อดีและข้อด้อยแล้วกันนะครับ ในส่วนของน้ำหนักตัวรถซึ่งมีไม่เยอะ ส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งผมจะล้อมาจากข้อเสียก็แล้วกันนะครับ ก็คือ ไอ้โช้คตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่ผมพูดว่ามันกากมาก เพราะว่ามันแข็งทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย ถ้าหากคุณเอาไปแบบขี่แบบหนักๆในสไตล์แบบเทโค้ง หรือว่าเอาไปเล่นโค้งอ่ะเอาพูดประมาณนี้แล้วกัน ใช้รถในโค้ง โช้คตัวนี้ถือว่าโคตรหนึบโคตรดีนะครับ เนี่ย คุณจะมองว่าเวลาคนเอามาใช้กับขี่ในเมือง แล้วก็ต้องเจอหลุมเจอเนิน อันนั้นเป็นเรื่องที่แย่สำหรับโช้คต้นนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากคุณเอามันไปขับขี่ในโค้งนะครับ คุณจะรู้สึกชอบโช้คต้นนี้ขึ้นมาเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกหนึบมาก ซึ่งโค้งขึ้นเขาลงเขารถคันนี้ไม่มีอาการย้วยเลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมชอบมาก ถ้าหากผมขี่คนเดียว ผมว่ามันโอเค แต่ถ้าหากมีคนซ้อน อืม คุณควรจะเปลี่ยนเนาะ แต่ถ้าขี่คนเดียวแล้วต้องชอบ อารมณ์สปอร์ตขับขี่ในโค้ง ผมว่าโช้คตัวนี้ก็โอเคนะ ที่โค้งแบบไม่ดีดไม่ย้วยในโค้งเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมาก ข้อต่อมาสำหรับข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือล้อ มันให้มาเป็นล้อขอบ สิบสี่ นะครับ วงล้อมันค่อนข้างใหญ่ เวลาเราขับขี่ไปตกหลุมตกบ่อเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้รับแรงสะเทือนเท่ากับวงล้อเล็กๆนะ ซึ่ง สิบสี่ ถือว่าโอเคนะสำหรับรถ เอ ที ผมว่าโอเค ถ้าหากเล็กกว่านี้ เราไปตกหลุมหรือว่าไปปีนเนินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ลืมชะลอลืมกดเบรกคุณจะได้รับแรงสะเทือนที่เยอะมากกว่าวงล้อแบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โอเคก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะของรถคันนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้คือป้ายทะเบียนที่ผมเพิ่งได้รับมาวันนี้นะครับ อ่ะ บางคนจะบอกว่ารถรุ่นนี้ใส่หมวกเต็มใบไม่ได้ ก็จริงๆมันก็ใช่นะครับ ใส่ได้บางรุ่นไม่ได้บางรุ่น หมวกใบนี้นะครับเป็นหมวกแถมมาจากศูนย์ ซึ่งผมได้มาตอนซื้อรถ อ่ายี่ห้อ Space Crown เนอะ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ต่ำลงมาหน่อย ใส่ได้ไหม ดูนะครับ ใส่แล้วก็ปิดได้ อ่า แต่ถ้าหากเป็นพวกไซส์มาตรฐานที่สูงขึ้นมาไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกกันน็อกแพงๆอะไรเงี้ย ผมลองแล้วใส่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ ประมาณนี้แหละนะครับ หมวกเต็มใบใส่ได้บางรุ่นก็คือรุ่นที่มาตรฐานไม่ได้สูงมาก เปลือกหมวกเล็กๆเนี่ยใส่ได้เลย เต็มใบใส่ได้นะครับ สบายๆ ถือว่าโอเคนะ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจ ว่าจะซื้อดีไหม กับรถรุ่นนี้นะครับ เนาะ ข้อเสียหลักๆของมันใหญ่ๆของมันที่ผมยังค้างคาใจก็คือเรื่องของเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง ควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขจากทาง Honda Thailand นะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะถือว่าเป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่เนาะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมจากใจ Channel ของ SoL Rider ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ